สวัสดีเพื่อนๆชาว Step Geek นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทปพิเศษของเรา วันนี้เทปพิเศษของเราจะมาคุยในเรื่องของทำไม Google จะต้องผลิตชิปของตัวเองขึ้นมานะครับ เพราะอะไร มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชิปเซตของทาง Qualcomm มาโดยตลอด ถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะครับ intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
หลังจากได้อ่านข่าวไปของการเปิดตัวชิปเซต Snapdragon 8 Gen 1 ที่ทำให้นึกถึงชิปเซตอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการเปิดตัวไปได้สักพักแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนักนะครับ ว่าทำไม Google จะต้องทำชิปเซตของตัวเอง อย่าง Google Tensor ที่ก็ชูจุดเด่นด้าน Machine Learning ว่าเขาสามารถนำ AI มาใช้ได้ในทุกส่วนของสมาร์ทโฟน โดยที่สมาร์ทโฟนตัวแรกนะครับที่ใช้ Google Tensor นั่นก็คือ Pixel 6 และก็ Pixel 6 Pro โดยมีจุดเด่นที่กล้องหลังนะครับที่ให้สเปคมาแบบจัดเต็มอย่างที่ Google ไม่เคยให้มาก่อน ด้วยกล้องหลักนะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง telephoto 48 ล้านพิกเซล Optical Zoom อยู่ที่ 4 เท่า แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับที่ 12 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าจัดเต็มในด้านสเปคมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่เบื้องหลังความโหดของกล้องตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่สเปคกล้องอย่างเดียว แต่อยู่ที่หน่วยประมวลผลอย่างชิปเซตที่รอบนี้นะครับใช้ชิปเซตของตัวเองเป็นชิปหลักในการทำงานทั้งหมดของสมาร์ทโฟนอีกด้วย โดย Google Tensor นะครับเป็นการออกแบบของทีม Google Silicon ที่พัฒนาชิปในมือถือรุ่นก่อนหน้านี้นะครับได้แก่ Pixel Vision Core นะครับของ Pixel 2 แล้วก็ Pixel 3 แล้วก็ชิปความปลอดภัยอีกชิปหนึ่งนะนั่นคือ Titan M ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตด้วยนะครับซึ่งเปลี่ยนเป็น Titan M2 แล้วนะครับแต่ก็เป็นคนละทีมนะครับที่พัฒนาอย่าง TPU ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาเรียกว่า NPU เนาะก็คือการพัฒนาชิปเซต AI นะครับสำหรับ cloud แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เป็นคนละทีมกันนะ แต่ชิปเซตที่ใช้ด้านพัฒนาด้านกล้องเนี่ยก็คือเป็นทีมเดียวกันกับที่ทำของ Google Tensor นั่นเองนะครับพอเข้าใจเนาะโอเค การทำงานของ Google Tensor นะครับก็วางบนรากฐานของทางสถาปัตยกรรมของทาง ARM ซึ่งปกติแล้วของทาง ARM นะครับในปัจจุบันเนาะจะเป็นการวางรากฐานแบบ1บวก3บวก4 1นะครับก็จะเป็น core prime core ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะเป็นของทางฝั่ง Cortex X1 เนาะแล้วก็3เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Cortex A78 A77 ซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็อีก4 core ก็จะเป็น core เล็กอย่าง Cortex A55 ประมาณนี้ แต่ทาง Google เนี่ยใช้แบบใหม่ก็จะเป็นของตัวเองนะครับที่คิดค้นโดยตัวเองแล้วก็มีเหตุผลด้วยนะว่าทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับ นั่นก็คือ2บวก2แล้วก็บวก4 core ใหญ่อย่าง Cortex X1 เนี่ยความเร็วอยู่ที่ 2.8 GHz นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดถึง2 core จะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นนะครับคนเจ้าอื่นเขาจะมี core เดียวแต่ของ Google เนี่ยก็จะใส่มาถึง2 core เลยซึ่ง core กลางนะครับก็จะให้มาเป็นของทาง Cortex A76 ซึ่งปกติเขาจะใช้อยู่ที่ A77 แล้วก็ A78 แต่รอบนี้นะครับของเขาใช้ A76 ซึ่งความเร็วอยู่ที่ 2.25 GHz จำนวน 2 core ด้วยกันนะครับ จะน้อยกว่าเพื่อน จะน้อยกว่าเพื่อน โอเคไหมฮะ และ core เล็กสุดนะครับ Cortex A55 ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1.8 GHz จำนวน core อยู่ที่ 4 core โอเคเนาะ ซึ่ง GPU นะครับก็เป็นของทาง ARM อีกเหมือนกันนะครับ จะเป็น Mali G78 ที่เป็นเวอร์ชัน MP20 ซึ่งแรงกว่าของทาง Exynos 2001 ที่เป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่า MP14 ก็คือมีอยู่ที่ 14 core นะครับ แต่ถ้าของทางGoogle เนี่ยจะมีถึง 20 core เลยนะครับ เยอะกว่านั่นเอง ในตัวของเขาเนี่ยเขามีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงใช้เป็น Cortex X1 ถึง 2 ตัว เพราะว่าในการทำงานนะครับ ถ้าในการทำงานที่ใช้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับ ซึ่งก็มีคนบอกไว้นะครับก็คือ Phil Carmack นะครับ หัวหน้าทีม Google Silicon นะครับ อธิบายการใช้ core ใหญ่ ว่ามันสามารถทำให้ benchmark เนี่ยขึ้นไปในแบบ thread เดียวนะ สามารถทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยสูงนะครับ แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของทาง Google ซึ่งคามาร์กนะครับยกตัวอย่างของการทำงานระดับกลางที่เจอในชีวิตประจำวันที่ปกติเราใช้กันจริงๆนะครับ คือการเปิดกล้องเนาะซึ่งการเปิดกล้องเนี่ยจะมีการทำงานแบบ Live View คือโชว์ภาพสดๆ แล้วก็ต้องประมวลผลสัญญาณภาพที่เข้ามาจากเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ render ภาพขึ้นจอนะ ซึ่งก็ต้องประมวลผลด้วย Machine Learning อีก ซึ่งหลายอย่างเลยนะฮะ มีอะไรบ้าง CPU แน่นอน CPU ต้องใช้งานตลอดเวลาอยู่แล้ว GPU เพราะว่าต้อง render ภาพออกมานะครับ แล้วก็ ISP นะครับในส่วนของกล้องเนาะ แล้วก็ Machine Learning ที่จะทำงานกับกล้องณเดี๋ยวนั้นว่า เอ๊ะ ภาพนี้ภาพอะไร ต้องประมวลผลภาพยังไงออกมาถึงจะสวย โอเคไหมฮะ แทนที่ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึง Cortex A76 เนี่ยเป็น core กลาง แทนที่จะเป็น Cortex A77 แล้วก็ Cortex A78 เนี่ยที่ใหม่กว่านะทำไมไม่ใช้นะครับ เขาบอกว่า Cortex A76 เนี่ยมีขนาดเล็กแล้วก็กินไฟได้น้อยกว่า แล้วก็ Clock Speed ในระดับเดียวกันเนี่ย ข้อเสียของการใช้งานของ A76 คือประสิทธิภาพแบบ multithread อาจจะด้อยกว่า A77 แล้วก็ A78 แต่ก็ขึ้นกับประเภทงานด้วย ถ้าในการทำงานมันจะไม่ค่อยเห็นมากสักเท่าไหร่คามาบอกว่าตัวเลขประสิทธิภาพไม่ใช่สิ่งที่ Google สนใจมากนักนะครับ แต่ก็ใช่ว่าไม่มีตัวเลขนะครับไม่ว่าเขาไม่ได้สนใจ แต่เขาก็มีตัวเลขให้อ้างอิงนะครับว่า CPU ของเขาแรงขึ้นกว่าชิปตัวก่อนหน้าในอย่าง Pixel 5 เนี่ย 80% แล้วก็ GPU แรงขึ้นถึง 370% จากตัวของ Pixel 5 แน่นอนแหละ เพราะว่า Pixel 5 ใช้ Qualcomm Snapdragon 765G เนาะก็เป็นแค่ไม่ได้ตัวท็อปอะไร ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทำให้ตัวของตัวเนี้ย Tensor เนี่ยสามารถที่จะมีประสิทธิภาพได้สูงถึงขนาดนั้น ซึ่งทีมงานนะครับของทาง Google เนี่ยเขาบอกว่าเขามีวิธีคิดว่าเขาจะเอา AI มาใช้กับทุกอย่าง แม้แต่การที่เราทำงานในแต่ละวันเมนูอาหารเขาก็ต้องวิเคราะห์ว่าคนนี้กินอะไร ซึ่งทีมงานของเขาเนี่ยใช้ AI กับคนในบริษัทอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะขยายฐาน การใช้งาน AI ของเขาให้เก่งมากยิ่งขึ้น โดยที่ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็เอา AI เข้าไปในโทรศัพท์ โดยที่ถ้าเราใช้งานโทรศัพท์เยอะมากเท่าไหร่ AI ก็จะรู้จักเรามากขึ้นเท่านั้น แต่ติดข้อจำกัดคือเรื่องของชิปเซตมือถือในตลาดที่รันไม่ไหว พอมีชิปของ Tensor แล้วเนี่ย จึงเป็นการปลดล็อกขีดจำกัดเหล่านั้นในหลาย ๆ เรื่องนะครับ กรณีที่ Google ยกมาเลยก็คือการถ่ายภาพของ Pixel ที่มีอัลกอริทึมอย่าง HDR Plus นะครับ ช่วยปรับภาพให้สวยงาม แต่ก็อัลกอริทึมเนี่ยที่ทำงานกับวิดีโอก็ไม่ไหว เพราะว่า HDR Plus เนี่ยในการทำงานนะครับหนึ่งภาพจะต้องมีการถ่ายภาพในรูปแบบที่หลายภาพซ้อนกัน เก็บส่วนมืดส่วนสว่าง ภาพกลางๆ หลาย ๆ ภาพเลยนะครับมารวมกัน เป็นอย่างนี้เนาะแล้วทำให้ภาพนั้นเป็น HDR HDR คืออะไร High Dynamic Range ก็คือการที่ภาพภาพหนึ่งเนี่ยจะมีสีสันที่ค่อนข้างจะกว้างพิเศษ แม้แต่สีที่โดนกลืนด้วยแสงลงไปนะครับ ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วนะ ถ้าแสงมันสว่างเกินไป แน่นอนนะเซ็นเซอร์ภาพมันจะรับไม่ไหว มันก็จะทำให้ภาพนั้นหาย หรือเขาเรียกว่าขาวเวอร์ไปเลย การทำงานแบบ HDR Plus เนี่ยก็ทำให้เก็บส่วนรายละเอียดตรงนั้นกลับมาได้ แม้แต่สีสันนะครับที่หายไปก็กลับมาได้ด้วย ซึ่งการทำงานแบบนี้จะใช้ทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็คือตอนนี้ไหวกับการถ่ายภาพ แต่ไม่สามารถทำได้กับการถ่ายวิดีโอนั่นเอง โอเคไหมฮะ แต่ปัจจุบันนะครับ ทาง Google ก็สามารถทำให้ Google Tensor เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 frame rate ในรูปแบบของ HDR ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นวิดีโอแบบ 4K 60 frame rate และสามารถถ่าย HDR ได้ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เจ้าอื่นทำได้ไหมทำได้ เจ้าอื่นทำได้ไหมทำได้นะครับ ที่ 4K 30 frame rate และสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ5 นาทีนะครับ ที่เป็น 4K 30 นะ แต่ของทาง Google Pixel 6 แล้วก็ 6 Pro เนี่ย สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 20 นาที โดยที่เครื่องนั้นไม่ร้อน แต่คุณภาพนะครับ ก็ต้องไปดูรีวิวอีกทีนึงว่า อันนั้นคือคำโม้เนาะคำพูดของเขานะครับทำได้จริงไหมนะครับ เท่าที่ถ้าเราอยากรู้นะครับ ก็ไม่น่านานเท่าไหร่นะครับ เห็นพี่นดุจเขาได้เครื่องมาแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องที่เป็น Pixel 6 เฉยๆ ไม่ได้เป็น Pixel 6 Pro เนาะโอเค นอกจากนี้นะครับ Google ยังเปิดเผยฟีเจอร์ต่างๆ ของทาง Tensor ด้วยนะครับ ว่าสามารถทำให้ Pixel 6 ทำอะไรได้บ้าง ในงานเปิดตัวนะครับ ก็พูดถึง Magic Eraser นะครับ เป็นเขาเรียกว่ายางลบพิเศษแล้วกัน ยางลบวิเศษนะครับ ก็คือสามารถลบคนออกจากภาพได้ โดยที่เมื่อก่อนเนาะเราจะต้องเอามาถูถูถูกันอันไหนคนมันก็จะใช้ AI ในการลบออก แต่อันนี้นะครับ แค่กดไปตรง Magic Eraser นะครับ ก็ detect คนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปถูๆนะ เขาจะ detect ได้เลย ส่วนเราอยากลบใคร ก็กดได้เลยว่าลบ ลบ ลบ มันก็ออกหมดเลยนะครับ หรืออีกฟีเจอร์หนึ่งอย่าง Face Unblur นะครับ ปรับหน้าคนให้ไม่เบลอได้ ด้วยความที่การถ่ายภาพคนเนาะแล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับ หรือบางทีมือเราอาจจะไม่นิ่งก็ได้นะครับ ก็จะทำให้หน้าคนเบลอเป็นเรื่องปกติเนาะแต่เขามีซอฟต์แวร์นะฮะสามารถทำงานกับ Machine Learning หรือฮาร์ดแวร์ของเขาได้นะครับทำให้ปรับปรุงหน้านะครับไม่เบลอได้ โดยการทำงานของเขาก็คือจากการใช้เลนส์ตัวอื่นนะการใช้เลนส์ตัวอื่นมาในการทำให้ไม่เบลอนึกออกไหมฮะ อย่างเช่นสมมุติเราถ่ายด้วยกล้องหลักถูกไหมครับ แล้ว ultra wide นะครับจับภาพได้แบบไม่เบลอเลนส์ telephoto ก็จับภาพได้แบบไม่เบลอก็สามารถที่จะเอาภาพนั้นมา merge หรือเอามารวมกันทำให้ภาพหลักที่เบลอนะครับไม่เบลอจนในที่สุด แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันในการใช้กับเลนส์อื่นได้ด้วย อย่างเช่นเราถ่าย telephoto นะครับ ก็เกิดปัญหาการที่ภาพหน้าเบลอก็ใช้เลนส์อื่นมาทดแทนกันประมาณนี้ โอเคไหมฮะเขาก็เก่งเหมือนกันเนาะ ซึ่งการที่เขาทำชิปเซ็ตของตัวเองเนี่ยทำให้เขาสามารถออกแบบสมาร์ทโฟนได้แบบอย่างใจนึก นึกถึงเอาง่ายๆครับสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งเลยนะคือของทางฝั่ง Apple นะครับ iOS ของเขานะครับจะเป็น iOS ที่สอดคล้องกับทางชิปเซ็ตชิปเซ็ตทำอะไรได้สูงสุด เขาก็จะอัดซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ด้านต่างๆ ให้สอดคล้องกับทางชิปเซ็ตและการทำงานมันก็จะลงรอยกันพอดีนะครับทำให้ไม่เกิดช่องว่างของการไม่มีประโยชน์ของชิปเซ็ตนะครับบางทีชิปเซ็ตทำงานได้เกิน ก็จะเหลือพื้นที่หรือ gap ช่องว่างที่ไม่มีประโยชน์ที่เขาไม่ได้เอาไปใช้นึกออกไหมฮะทำให้ราคาที่ซื้อมามันไม่คุ้มค่า แล้วการทำงานของเขา เขาก็มีซอฟต์แวร์ของเขาอยู่แล้วเนาะอย่าง Machine Learning อะไรต่างๆนะครับเขาสามารถที่จะใส่ซอฟต์แวร์ Machine Learning ลงในฮาร์ดแวร์ของเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอทางชิปเซ็ตของทาง Qualcomm หรือทาง Samsung แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งทาง Samsung และก็ทาง Qualcomm เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่การพัฒนาของเขาจะต้องคำนึงถึงความครอบคลุมเอาไว้ก่อน ครอบคลุมในที่นี้คือทำออกมาแล้วคนเอาไปใช้สามารถทำไปได้ในทุกด้าน ฉันเน้นสมาร์ทโฟนที่เป็น gaming ฉันเน้นสมาร์ทโฟนที่เป็นทางด้านกล้อง มันจะต้องครอบคลุมทั้งหมด get ไหมฮะ แต่พอทางเป็นของ Google Tensor เขาสามารถเน้นของเขาเองได้ โดยที่ประสิทธิภาพนะครับ ก็ยังดีอยู่ ประสิทธิภาพก็ยังดีอยู่ สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการทำงานจริงๆนะการออกแบบการวางของเขานะครับ ผมคิดไปไกลแล้วนะ เรื่องของ Google Tensor เวอร์ชัน2 ไม่รู้แหละชื่ออะไรนะครับ น่าจะชื่อ Google Tensor 2 เนาะ Google Tensor 2 เนี่ย จะมาในรูปแบบไหนนะครับ จะมีการปรับสถาปัตยกรรมของตัวเองไหมเป็น ARM V9 เหมือนกับทาง Snapdragon 8 Gen 1 หรือเปล่า หรือจะใช้เป็นการสถาปัตยกรรมบนตัวเดิม แต่มีการปรับของการใช้ Cortex X2 หรือเปล่านะครับ เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับทำให้ AI ของเขาเนี่ยณตอนที่เปิดตัวนะครับ เป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งเลย เยอะมากๆในการคำนวณ Machine Learning ซึ่งเขาจะใช้คำว่า TPU อย่างบางเจ้าก็จะเป็นของNPU ใช่ไหมฮะ ก็จะเป็น NPU บางเจ้าก็เป็น NE เนาะ Neural Engine อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ของทาง Google เนี่ยทำให้ระบบของเขาเนี่ยมันประมวลผลได้ค่อนข้างที่จะตรงจุดที่ต้องการนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เหตุผลทั้งหมดนะ เหตุผลต่อมานะครับ ก็คือการต่อรองราคา ทำให้สามารถต่อรองราคากับทาง Qualcomm ได้ get ไหมฮะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ในการจะซื้อชิปเซต1ตัว สมมุตินะครับผมสมมุตินะ Qualcomm ทำชิปเซตมา1ตัว ต้นทุนอยู่ที่ 5 บาท เขาจะขายกี่บาท เขาก็จะขายต้องมีกำไรถูกไหมฮะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 บาท ขอกำไร 5 บาท ให้ทาง Google Google ต้องซื้อมาในราคาที่ 10 บาท สุดท้าย Google เอาไปขายให้กับเรา Google จะต้องคิดกำไรจากทางชิปเซตนั้นด้วย 5 บาท ผู้บริโภคก็จะได้มาในราคาอยู่ที่ 15 บาท นั่นคือปลายทาง ซึ่งต้นทุนเท่าไหร่ครับ 5 บาท คิดไหมฮะ ต้นทุนเท่าไหร่นะ 5 บาท 5 บาท อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าราคาจริงนะ มันแพงกว่านี้แหละ แต่อันนี้ผมสมมุติเฉยๆ แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เขาสามารถที่จะผลิตเองได้ 5 บาท ต้นทุนของเขาเลย อาจจะ 5 บาทหรือ 6 บาทก็แล้วแต่ เขาต้องซื้อ 10 บาท แต่เขาทำของเขาเองในราคา 6 บาทได้ ประหยัดออกไปได้ 4 บาท และ 4 บาทนั้นก็กลายเป็นกำไรได้ด้วย เก็ตไหมฮะ ขายได้ราคาเดิมก็ได้นะครับ ผู้บริโภคก็จ่ายราคาเดิมก็ได้นะครับ ก็คือ 15 บาทเท่าเดิมนะครับ แต่ทาง Google เองก็จะได้กำไรเยอะขึ้น ประมาณนี้เนาะ ยังไม่หมด ถ้าในเชิงนี้ล่ะ เขาสามารถต่อรองกับทาง Qualcomm ได้ ยกตัวอย่างเช่น Qualcomm นายอยากขายชิปเซตให้เราไหม ถ้านายอยากจะขายให้เรา เราขอราคาพิเศษหน่อย เราจะเอามาใช้กับทางตัว Mid Range ซึ่งก็จะเป็นตัวราคาหมื่นต้นๆ ก็จะเป็นแบบว่าที่เคยเปิดตัวมาเนาะ ก็จะเป็นแบบ SE อะไรทำนองเนี้ย Pixel 5 SE หรือเปล่าผมจำไม่ได้เนาะ ถ้าเป็น iPhone เขาเรียกว่า iPhone SE แต่ทางของ Pixel เขาก็มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มี ซึ่งตัวนั้นน่ะก็จะขายราคาอยู่ที่ราคาหมื่นต้นๆ เขาสามารถไปต่อรองราคากับทาง Qualcomm ได้ ว่าฉันขอได้ไหม CPU ระดับกลางของคุณ เอามาใส่ในสมาร์ทโฟนของฉันระดับกลาง เหมือนกัน แล้วเราก็ตกลงราคากัน แต่ถ้าคุณไม่ยอม ไม่เป็นไรนะ เราไม่เป็นไรเลย เราสามารถทำชิปเซตของเราเองได้แล้ว เราก็ผลิตชิปเซตของเราออกมา ที่ลดสเปคลงก็ได้นี่ ใช่ไหม ฉันก็ลดสเปคของฉันลงแล้วก็มาใส่ในชิปเซตระดับกลางก็ได้ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทาง Google เขาทำออกมานะครับ ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะ อย่างแรกเลยก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำ 1. ซอฟต์แวร์การทำงานหรือการออกแบบสมาร์ทโฟนในแบบที่ตัวเองอยากจะทำเขาสามารถทำได้ 2. เขาสามารถต่อรองกับพ่อค้าคนกลางอย่าง Qualcomm ได้ หรือแม้แต่ทางExynos หรือทาง Samsung ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันทำให้เขามีแต้มต่อตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของของทาง Android อยู่แล้วถูกไหมฮะการที่เขาจะทำ Android ออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยก็มันไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วนะครับของ Pixel แต่แต่ละรุ่นเนี่ยมันทำให้เขาง่ายขึ้น แล้วก็ออกแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย นั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทาง Google ทำชิปเซตของตัวเองออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้น่าสนใจด้วย เราต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า Google Tensor ในตัวต่อไป หรือตัวนี้เนี่ยมันจะรุ่งแค่ไหน ตั้งแต่เปิดตัวออกมานะครับ ก็ยังไม่มีข้อครหาอะไรกับชิปเซตตัวนี้นะครับว่าทำงานไม่ดีมีบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอดูดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องไปดูการใช้งานจริง ซึ่งในไทยเราเนี่ยไม่ได้นำมาขายนะครับ เป็นประเทศที่ทาง Google เขาไม่ได้ทำตลาด แต่ก็สามารถหาดูได้นะครับ รีวิวก็ไม่ได้หายากนะครับ ที่เป็นของไทย แต่แนะนำนะครับว่าดูของทางช่องของเราดีกว่านะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับ พี่ณดุจก็ได้ทำการโพสต์ลงไปในเพจแล้วนะ ว่ามี Pixel 6 ตัวธรรมดาอยู่ก็รอดูกันดีกว่านะครับ ว่าพี่ณดุจจะรีวิวออกมาเป็นยังไงนะครับ จะน่าสนใจแค่ไหน แล้วกล้องจะเทพจริงไหม กับคำโม้ที่เขาโม้ไว้หรือเปล่า หรือแม้แต่ชิปเซตของเขาเองนะครับ มีปัญหาไหม ความร้อนล่ะ ผมไม่ได้พูดถึงความร้อนเลยนะแต่พูดถึงว่าชิปเซตของเขามีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร แต่แน่นอนนะครับ ชิปเซตที่แรงก็ต้องร้อนเป็นธรรมดานะครับ มารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะร้อนไหม ถ้าร้อนรับได้หรือเปล่า นะครับ โอเค วันนี้นะครับ เทปพิเศษของเราก็มาคุยกันแค่นี้แหละนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านดูเนาะ แล้วก็ใครที่มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ผมจะรีบเอามานำเสนอเลยนะครับ ลัดคิวมาเลยนะครับ มานำเสนอก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ